ไปไหว้พระที่ไหนวันนี้
เจ้าแม่กวนอิมนะคะ เนื่องจากว่าต้นปีที่แล้วเรามาแล้วก็คือปังทั้งปี
อย่าลืมเก็บกลับบ้านเลย
เข้าไหมคะ เก็บกลับบ้านเลยเหรอคะ
ไม่รู้ของใครเก็บมาก่อน
เหรอ
พอเอาใส่กระเป๋าเอาไปซื้อของเล่น
ไม่เอา
สรุปเก็บไปเรื่อยๆได้100 บาท
ได้100 บาทครับ
สวัสดีค่ะเรียนเก่งค่ะ
ไปยัง รอบนี้เรา
ไป Repulse Bay นะคะ
มา รอบนี้เรา มาง่ายกว่า เพราะว่าครั้งที่แล้วเราเดินไกลมาก คือเรามาแบบ <laughs> รอบแรกจะเหนื่อยหน่อยเนาะทุกครั้งเลย อันนี้เราก็จะ
พ่อไม่ต้องพูดรอบนั้นรอบนี้หรอกพูดตรงนี้เลยว่าพระ
พูด
ไปไหว้พระเลย
ไปไหว้พระเลยเหรอครับ ไปไหว้พระที่ไหนวันนี้
เจ้าแม่กวนอิมนะคะ เนื่องจากว่าต้นปีที่แล้วเรามาแล้วก็คือปังทั้งปี ต้นปีที่แล้วสิ ใช่
เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องต้นปีที่แล้วนะครับ
ปีนี้เราก็เลยกลับมา
เราควรจะพูดถึงปัจจุบัน
คนตัดบทกระบาลแบบ
เข้าไหม
จะมาเหรียญหนึ่งเก็บกลับบ้านเลย
เข้าไหมคะ เก็บกลับบ้านเลยเหรอคะ
ไม่รู้ของใครเก็บมาก่อน
เหรอ
พอเอาใส่กระเป๋าเอาไปซื้อของเล่น
ไม่เอา
สรุปเก็บไปเรื่อยๆได้100 บาท
ได้100 บาทครับ ตรงนี้เป็นอีกจุดไฮไลท์หนึ่งนะฮะที่ หลายๆคนมีความเชื่อว่าพอเราโยนเหรียญเข้าปากก็จะได้สิ่งที่เราสมหวัง สังเกตจากปากปลาหรือปากมังกรได้นะฮะว่าช้ำแล้ว คนโยนเยอะมาก อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เราต้องมาไหว้ด้วยนะ ตรงนี้มันเหมือนกับว่าจะมีตำแหน่งที่ยืนที่ฮ่องกงเนี่ยเขาจะ ต้องบอกฟ้าดินก่อนหันมาทางฟ้าดินแล้วก็หันกลับไปไหว้นะครับ เห็นไหมก็จะมีคนยืนไหว้อยู่ ก็เป็นตำแหน่งอ๋อ นี่ เห็นไหม นี่ มีคนสาธิตให้ดูด้วย
ชื่อพิชา แล้วก็ ยายหนูชื่อนกนะหนูชื่อเบียร์เขาไม่สั่งสอนหนูเ
เลือกที่ดีๆลูก ตั้งใจขอให้เปิด
ขอให้รวยๆค่ะ
ให้สุขภาพดีค่ะเรียนเก่งๆไม่โง่ค่ะ
สวัสดีค่ะเรียนเก่งค่ะ โอ้ค่ะ
ได้ไหม
ขอให้รวยๆค่ะ
สาธุค่ะ
ขอให้เป็นเด็กดีค่ะ
ชูจ้าค่ะ
รูปเป็นเลขอะไรคะ ไหนคะ ไหนหันมาโชว์หน้าหน่อยสิคนสวย
พ่อไม่เคยเรียกหนูมาขนาดนี้เลย
<laughs> อ้าว